นี้เราจะเรียนการสร้างเว็บไซต์นะ เว็บไซต์ตามความเข้าใจของเราคืออะไร ที่เราเข้าอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
ครับ
เออ
ไม่
ทีนี้ในอินเทอร์เน็ตมันมีหน้าเดียวไหม
ครับ
มีหลายหน้า
ครับ
เขาเรียกว่าเว็บเพจ เว็บเพจ อันนี้เราวันนี้จะสอนทฤษฎีก่อน ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติในโปรแกรมนั้นเราต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการ เราต้องมีหลักการในการทำ เช่น วันนี้ครูจะทำเว็บไซต์อาหารไทย นะ อาหารไทยยังไม่ต้องจดนะ อาหารไทย เรามาดูโครงสร้าง ในหนึ่งหน้ากระดาษเนี่ยหนึ่งหน้าเขาเรียกว่าเว็บเพจ อันนี้หนึ่งหน้า แบ่งออกเป็นกี่ส่วนเนี่ยหนึ่งสองสาม ส่วนที่หนึ่งเขาเรียกว่าแบนเนอร์ แบนเนอร์ที่อยู่หัวเว็บใช่ไหมสวยๆ ส่วนที่สองเนื้อหา ส่วนที่สามเมนู เมนูนี้คืออะไร เมนูนี้ก็คือเอาเมาส์ไปคลิก ปุ๊บมันจะ เชื่อมโยงไปอีกหนึ่งหน้า มันจะเชื่อมโยงไปอีกหนึ่งหน้า ตอนนี้มีกี่หน้าแล้วครับสอง มีสองหน้า อันนี้เขาเรียกว่าหน้าหลัก ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า index หน้าหลัก หน้าหลัก เพราะฉะนั้น มันจะมีปุ่มให้กดมาหน้าหลักตลอด แสดงว่าหน้านี้มันก็จะเป็นแบบนี้ เช่น นั้นอันนี้เป็นรูป อันนี้เป็นรูป เป็นอาหารไทย อาหารไทย ปึ๊บ อันนี้หน้าหลัก หน้าหลัก เมนูปุ่มที่หนึ่งส้มตำ ต่อไปอะไรอีกบอกชื่ออาหารมาคนละหนึ่งเมนู
ไก่ย่าง
ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง อะไรอีก
ไก่ย่าง
ไก่ย่างไก่ย่างป.5 บ้าง เมนูอะไรลูก
ผัดไทย
ผัดไทย ไทยแน่ๆแหละผัดไทย เอ้า
กะเพรา
ผัดกะเพราผัดกะเพรา สมมติเอาแค่นี้ก่อนเนาะ ตอนนี้ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเมนูแสดงว่ามันจะเชื่อมไปกี่หน้า ห้าหน้า นะครับ แต่นี่เป็นหน้าหลักไม่นับ แบนเนอร์เหมือนเดิม แบนเนอร์ เมนูเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ เช่น เมื่อกี้กดปุ่มส้มตำใช่ไหม แสดงว่าหน้านี้ต้องเป็นเมนูอะไร
ส้มตำ
ส้มตำส้มตำอันนี้ทำแบบง่ายๆก่อน ต่อไปครูป๊อปกดเมนูต้มยำกุ้งปุ๊บ มันจะมาเมนู มันจะมาหน้าต้มยำกุ้งใช่ไหม
ไปครับ
อันนี้ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง ถ้าเราจะกดไปหน้าหลักทำยังไง กดปุ่มแรกใช่ไหม กดเหมือนย้อนกลับไปหน้าหลักเนี่ย กดปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้านี้คืน เขาเรียกว่าลิงก์ ลิงก์ภาษาอังกฤษลิงก์ แปลเป็นไทยว่าการเชื่อมโยง กดหากันต่อไป ชักชนกดปุ่มอะไรดี เหลืออยู่3เมนู
ไก่ย่าง
เอากดปุ่มไก่ย่าง เอาเลี้ยวมานี่หน่อย มาหน้าไก่ย่างใช่ไหม ถ้าเราไม่เข้าใจหลักการเราก็จะทำไม่ถูก เราก็จะงง ถ้าเราเข้าใจเราก็จะง่าย คนมีหลัก กับคนไม่มีหลักมัน ไปไม่ได้ เอาเหลืออะไร ชิติพัฒน์
เอา
เอาอะไรดี
ครับ
กินผัดไทยแล้วกัน เอาผัดไทย ผัดไทย ทีนี้ครูจะถาม ตอนนี้มีกี่หน้าเนี่ย ลิงก์มากี่หน้า
สี่
4 กลับไปหน้าหลักได้ไหม
ได้
ได้ กลับไปหน้านี้ได้ ถามว่า กดปุ๊บ สิ่งที่เปลี่ยนไปแต่ละหน้าคือส่วนไหน
เมนู
เมนูยังคงเดิมใช่ไหม สิ่งที่เปลี่ยนไปคือคอนเทนต์หรือเนื้อหา เนื้อหาเปลี่ยนไป กดส้มตำเนื้อหาก็ต้องเป็นส้มตำตรงนี้ ถูกไหม กด อะไร ต้มยำกุ้ง ส่วนนี้ต้องเป็นต้มยำกุ้ง แสดงว่าเชื่อมถูกไหม ถูก ถ้ากดต้มยำกุ้งแล้วไปเป็นส้มตำนี่แสดงว่าใส่ลิงก์ผิดใช่ไหม มันไปหน้าผิด กดผัดไทยก็มาผัดไทย กดไก่ย่างก็มาไก่ย่าง นี่คือหลักการของเว็บไซต์ สร้างเว็บไซต์ เข้าใจไหม ทีนี้โปรแกรมอันนี้ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนจดอันนี้แหละ ลงสมุด ใช้เวลาจด ถ้าจดเสร็จครูจะให้ไปลองทำที่โปรแกรมดู นะ โปรแกรมนี้ใช้ว่าโปรแกรม Dream โปรแกรม
อืม
Dreamweaver Dream โปรแกรม Dreamweaver ตอนนี้เป็นหน้าที่ของเราจดเจ็ดก็โอเค